สวัสดีครับสำหรับท่านที่กำลังมองหามือถือราคาต่ำกว่า 2,000 ผมขอแนะนำ Wiko รุ่น Sunny 5 ซึ่งเป็นรุ่นออกใหม่ตัวล่าสุดของแบรนด์ Wiko กันครับ ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6 นิ้ว และจะติดตั้งแอปหรือเก็บข้อมูลได้แบบจุใจกับหน่วยความจำภายในถึง 32 GB แล้วยังเพลิดเพลินได้ต่อเนื่องยาวนานกับแบตเตอรี่จัดเต็มถึง 3,000 มิลลิแอมป์ Wiko Sunny 5 นี่แหละคือสมาร์ทโฟนสุดคุ้มค่า และที่สำคัญราคาเป็นมิตรเอามากๆเลยครับ ที่ใครๆก็เข้าถึงได้เพียง 1,999 บาทเท่านั้นครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับ จะมีตัวเครื่องอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ บวกสายไมโคร USB หูฟังก็มีให้นะครับ คู่มือการใช้งานฉบับย่อบวกใบรับประกันสินค้า แบตเตอรี่ขนาด 3,000 มิลลิแอมป์แผ่นฟิล์มใสกันรอย เคสใสแบบนิ่ม เมื่อใส่กับตัวเครื่องแล้ว ดูสวยและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ Wiko Sunny 5 ซึ่งถือเป็นอีกรุ่นที่น่าจับตามองครับ ในกลุ่มโทรศัพท์มือถือรุ่นประหยัด และยังคงดีกรีอยู่ในกลุ่มสินค้าเฮาส์แบรนด์ติดตลาดมีวางกันอยู่ทุกตู้ร้านทั่วประเทศครับ ซึ่ง Wiko Sunny 5 มาพร้อมกับหน้าจอ 6 นิ้วที่ทั้งใหญ่เต็มตาทั้งพกพาสะดวกตอบโจทย์ได้ครบครันทุกความต้องการ ให้คุณดื่มด่ำไปกับทุกความบันเทิง ดูวิดีโอก็เต็มอรรถรสอ่านข้อความก็เห็นตัวหนังสือได้อย่างชัดเจน สีสันสดใสทุกมุมมองด้วยหน้าจอแบบ IPS ทำให้การใช้งานอะไรก็สะดวกและง่ายดายรุ่นนี้จะสามารถแกะฝาหลังออกได้นะครับ โดยแกะจากมุมด้านล่างจะมีมุมร่องแกะอยู่ Sunny 5 รุ่นนี้รองรับ 2 ซิมการ์ด standby พร้อมกันเป็น 3G บวก 3G ใช้เน็ตได้จากทั้ง 2 ซิม สำหรับซิม 1 จะใช้ขนาดไซส์ไมโครซิม ส่วนซิม 2 ใช้ไซส์ขนาดนาโนซิมครับ สามารถเก็บข้อมูลได้เยอะบนพื้นที่หน่วยความจำภายในขนาด 32 จิก ไม่ว่าจะรูปเพลง ซีรีส์หรือละครที่คุณชื่นชอบก็เก็บไว้ดูแบบออฟไลน์ได้ชิวๆ อีกทั้งยังรองรับ micro SD card สูงสุดถึง 64 GB เลยทีเดียว Sunny 5 มาพร้อมระบบปฏิบัติการใหม่ Android 10 Go Edition ประหยัดพื้นที่กินทรัพยากรน้อย เน้นความลื่นไหลในการใช้งาน พร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ อีกมากมาย ทั้งยังเสริมด้วยความราบรื่นจากหน่วยประมวลผล 4 แกน Quad Core ความเร็ว 1.3 GHz ที่ช่วยขับเคลื่อนชีวิตประจำวันอันหลากหลายของคุณได้อย่างลงตัว และยังมี Simple Mode หรือโหมดใช้งานง่ายที่เหมาะกับพ่อแม่ลุงป้าน้าอา เพราะโหมดนี้จะช่วยขยายหน้าตาของเมนูต่างๆ ให้ใหญ่ขึ้น ขยายหน้าตาของแอปต่างๆ ให้มองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสนุกไปกับการเก็บภาพความทรงจำดีๆ เล่าเรื่องราวง่ายๆ ผ่านกล้องหลังและกล้องหน้าที่มีความละเอียด 5 ล้านพิกเซลทั้งคู่ ไม่ว่าจะถ่ายทิวทัศน์หรือภาพไหนๆเพียงยก Sunny 5 ขึ้นมาแล้วแชะเลย หรือจะปรับแต่งแก้ไขใส่ฟิลเตอร์ก็มีแอปคลังภาพ Gallery Go ที่สามารถจัดการได้อย่างราบรื่น พร้อมฟังก์ชันภายในแอปกล้องก็มีอีกมากมาย เช่น Face Beauty HDR Boost Mode Time Lapse และ Audio Note ที่สามารถถ่ายภาพพร้อมบันทึกเสียงไปด้วยกันได้ นอกเหนือจากจะรองรับการปลดล็อกหน้าจอด้วยใบหน้า ก็ยังมาพร้อมกับ Liveness Mode หรือโหมดตัวจริงที่สามารถตั้งค่าเพื่อเปิดให้ต้องใช้การกระพริบตาในการปลดล็อกเสริมความปลอดภัยให้แน่นหนาขึ้นไปอีกขั้นสำหรับด้านแบตเตอรี่ไม่ว่าจะสายโพสต์สายแชร์หรือสายแชทต่างๆ ก็สามารถสนุกได้แบบจัดเต็มหายห่วงด้วยพลังงานของแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง 3,000 มิลลิแอมป์ให้ทุกความเพลิดเพลินของคุณเป็นไปอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปทดลองจับลองชมตัวจริงได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ รับรองว่ามีทุกตู้ร้านแน่นอนครับสำหรับ House Brand ติดตลาดรุ่นนี้ เพราะราคามันได้จริงๆ เพียง 1,999 บาทเท่านั้นเองครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องTOR ZAA เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ